โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินผ่านระบบ p2p บน Binance นะครับก็เริ่มแรกนะครับเราจะต้อง add payment ก่อนก็คือพวกบัญชีของเรานะฮะอ่าไปที่ขวาล่างนะครับก็คือปุ่มกระเป๋าเงินตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่หัวข้อ p2p ตรงนี้นะฮะโอเค แล้วก็การ trade แบบ p2p เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นหน้าต่างการซื้อขายนะครับก็จะมีร้านค้ามากมายนะที่จะ มาตั้ง ตั้งขายเอ่อเหรียญ ยู เอส ดี ที นั่นเองโอเคไม่ต้องสนใจฮะเราดูทางขวาบนฮะจุดสามจุดขวาบนนี้นะฮะ กดไปปุ๊บแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินโอเค ตรงนี้นะครับเราจะต้องกดเพิ่มวิธีการชำระเงินก่อนนะครับแล้วก็ให้เอ่อทุกคนเนี่ยเพิ่มธนาคารหรือว่า True Money Wallet ของตัวเองนะฮะ อ่าก็กรอกชื่อกรอกอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เราแอดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีขึ้นบัญชีแบบนี้นะฮะเป็นบัญชีของผมเองโอเค ทีนี้ก็กดกลับมานะครับหลังจากที่แอดเสร็จแล้วผมจะไม่แอดให้ดูนะผมหวังว่าทุกคนคงจะแอดเป็นนะโอเคทีนี้ ผมจะทำให้ดูทั้งการซื้อและการขายเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ย อ่าผมจะขอทำการขายให้ดูก่อนละกัน โอเคไปที่กระเป๋า spot นะครับ คือ Binance เนี่ยมันมีหลายกระเป๋านะ อ่าอันนี้คือกระเป๋า spot นะครับอันนี้คือกระเป๋า p2p โอเค อ่าเรามาดู ยู เอส ดี ที ของผมกัน ยู เอส ดี ที ตอนนี้ของผมมีอยู่ ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับผมจะนำเสนอวิธีการขายก่อนนะฮะก็ให้ไปที่กระเป๋าอ่ากระเป๋าเงินนะครับไปที่ภาพรวมมาแรกนะฮะแล้วก็ ไปตรงโอนตรงนี้นะครับกดโอนไปเลย แล้วผมก็จะเลือกเหรียญเป็น ยู เอส ดี ที นะครับเพราะว่าผมมีอยู่ ยี่สิบสี่ เหรียญนี่เองโอเค ก็คือผมจะโอนจากกระเป๋า spot นะครับไปที่กระเป๋าเงินสดกระเป๋าเงินสดก็คือ p2p นั่นเอง อ่ะผมกดสูงสุดไปเลยเพราะว่าผมมีอยู่ ยี่สิบสี่ เหรียญนะฮะ กดโอน อ่าคุณโอนทรัพย์สินไปยังกระเป๋า p2p เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดการ trade แบบ p2p ได้เลย ทีนี้นะครับเราก็จะมาที่ขายนะครับจะเห็นว่าอันนี้เป็น rate นะครับ สามสิบสองจุดศูนย์หก บาท ต่อหนึ่ง ยู เอส ดี ที แล้วก็จะมีปริมาณการซื้อขายนะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะฮะ ซึ่งผมมีอยู่เจ็ดร้อยกว่าเนี่ยผมก็จะต้องหาร้านที่เขา ขายได้น้อยๆนะฮะโอเค อ่าอย่างอันนี้ร้านสุมาลีนะฮะ ก็เราก็ต้องดูนี่ฮะการ trade เขา trade มา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าครั้งแล้วก็เปอร์เซ็นต์ การสำเร็จเนี่ย เก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็กด ขายไปเลย อ่าเนี่ยจะมียอดคงเหลือยี่สิบสี่เหรียญของผมนะผมก็กดทั้งหมดไปเลยนะครับแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินผมจะขอเลือกเป็น ธนาคารแล้วกันนะครับผม อ่า นี่ครับ มันจะมีบอกด้วยนะครับว่า เอ่อ วิธีการชำระเงินของผู้ซื้อก็คือเขารับเป็น bank transfer ก็คือรับเป็นธนาคารนั่นเอง ก็คือถ้าจะ ถ้าจะโอนเข้าธนาคารหรือ wallet เราก็ต้องดูร้านด้วยนะครับว่าเขารับแบบไหน หลังจากนั้นผมก็กดขาย ยู เอส ดี ที เลย ปึ๊บ อ่า ทีนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรครับ รอเขาโอนเงินเข้าบัญชีเราอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็จะกดยืนยันการชำระเงิน แล้วก็ปล่อยเหรียญให้เขานั่นเอง โอเค เดี๋ยวรอมา รอ รอกันนะฮะ อ่า มันมีแชท อ่า ทางขวาบนครับ จะมีแชทนะครับ เราสามารถที่จะแชทคุยกับทางร้านค้าได้นะครับผม โอเคครับผม ก็ <laughs> เคพาร์ทเพิ่งจะเด้งนะครับ เพราะมันมี เอ่อ delay นิดนึงนะฮะ เนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบหนึ่งหก บาทเข้าแอป เคพาร์ท ผมเรียบร้อยแล้ว โอ้โห delay ซะตกใจเลยทีเดียวนะฮะ โอเค นี่นะครับ เรียบร้อยเข้ามาแล้ว โอ้โห
ก็หลังจากที่เราเนี่ยได้รับการชำระเงินจากแม่ค้าแล้วเนี่ย เราก็อย่าลืมกลับเข้ามาในแอป Binance นะครับ แล้วก็กดยืนยันว่าได้รับชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการขายเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผม
โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะ เอ่อ Binance อยู่ไหนวะ อ่ะ <coughs> ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสอนวิธีการซื้อบ้างนะครับ ก็ไปที่ p2p เหมือนเดิมนะ การ trade แบบ p2p นะฮะ ซึ่ง rate ที่ดีที่สุดผมบอกเลยว่าจะอยู่ด้านบนสุดนะครับ อ่ะ หนึ่ง ยู เอส ดี ที ตอนนี้นะครับ rate ที่ดีที่สุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดศูนย์หก บาทนะครับ แต่ว่าดู <laughs> ขั้นต่ำนะครับ สามแสน ถึง สามแสนสี่ นะครับ ซึ่งผมไม่ได้จะซื้ออะไรขนาดนั้นนะ เราจะต้องหาร้านที่รับน้อยๆนะครับ rate มันก็จะแพงกว่านิดนึงนะฮะ ไม่ได้ต่างกันมากเท่า ไม่ได้ต่างกันมากมายเท่าไหร่ เสียงเป็นอะไร เฮ้ย <laughs> โอเคครับ อ่ะ เราเจอร้านใหม่นะฮะ ร้านโอนง่ายจ่ายไวนะครับ trade เจ็ดสิบสอง ครั้งก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับ โอเค เรากดซื้อเลย ใส่ไป ห้าร้อย ครับผม อ่า รับเป็น bank transfer นะครับผม กดซื้อเลย ซื้อ ยู เอส ดี ที ปึ๊บ ทีนี้เราก็มาทักแชทเขาก่อนนะครับ ว่าดีครับ พร้อมไหมครับ เพื่อเป็นการ เอ่อ ทักทายนิดนึงนะว่าแบบว่าเขาอยู่หน้าจอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค เขาบอกว่าโอนได้เลยครับ โอเคนะฮะ เราก็ เอ่อ ไปที่วิธีการชำระเงินนะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดชื่อ แล้วก็บัญชี แล้วก็ธน- เอ่อ ธนาคารนะครับผม แล้วก็ไปโอนเงินเลย แล้วก็เช็คชื่อเช็คอะไรให้ตรงนะครับผม โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ส่งสลิปให้เขานะฮะ ได้ไหมเอ่ย ส่งเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดกลับมากดโอนแล้วก็ถัดไปตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่า รู้สึกว่ารูปจะไม่ไปนะครับ โอเคครับ ถ้าเขาบอกเขาบอกว่าเลข ขอทราบเลขบัญชีลงท้ายด้วยสามตัวนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ดูเลขบัญชีก่อนนะ ลืมครับ เราก็บอกเขาไปครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม สิบห้าจุดห้าหนึ่ง ยู เอส ดี ที ก็ฝากเงินเข้ากระเป๋าของเราเรียบร้อย แล้วก็มี อ๋อ Binance เอส เอ็ม เอส เข้ามา โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เป็นการฝากแล้วก็ขาย เอ้ย ซื้อแล้วก็ขายเงินบน Binance เรียบร้อยนะผมกดเสร็จสิ้นไป โอเค ปิดไปได้เลยฮะ ทีนี้เนี่ยเราจะเอามาทำการ trade ได้อย่างไร อ่า เนี่ยกระเป๋า p2p ก็จะมีเงินเข้ามาอยู่ อ่า สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท ถามว่าเงินตรงนี้มันหายไปไหน คือต้องบอกกันว่าพอมันเข้ามาในกระเป๋าแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรทสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็คือมัน มันจะไปอิงกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าตอนที่เราซื้อมา เราซื้อด้วย สามสิบสอง สามสิบสาม บาทใช่ไหม แต่เงินมันเข้าตรงนี้ มันจะเป็นเรทสามสิบเอ็ด แต่ว่าพอเราขายเนี่ย เราก็ขาย สามสิบสอง สามสิบสาม เนี่ย เงินจะได้เท่าๆเดิมนะครับ ซึ่ง เอ่อ คนจะตกใจว่า เอ้ย เงินมันหายไปไหน คุณก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเราขายออกทาง p2p มันก็เป็นเรทเท่าเดิมอยู่ดีนั่นแหละนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับผม โอเค <coughs> อ่า เรากลับมาดูที่กระเป๋า spot กันก่อนนะ กระเป๋า spot ตอนนี้จะเห็นว่าผมไม่มีเหรียญ ยู เอส ดี ที นั่นเองนะฮะ ก็คือเราจะต้องโอนจากกระเป๋า p2p เนี่ย อ่ะ กดโอนไปเลย โอนนี้ครับผม อ่า จากกระเป๋าเงินสดคือกระเป๋า p2p นะ ไปที่กระเป๋า spot แล้วเราก็เลือกเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับผม อ่า มีอยู่สิบห้าเหรียญที่เราเพิ่งซื้อมาตะกี้นี้นะ แล้วเราก็กดโอนไปได้เลยครับผม โอนสำเร็จทีนี้กลับมาดูที่กระเป๋า spot ผมขออนุญาตปิดตาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า อ่า ไม่อยากให้เห็นยอดเงินฮะ <laughs> อายครับผม อ่า เนี้ยเข้ามาในกระเป๋า อ่า spot แล้วนั่นเอง ที่ ทีเนี้ยพอมันเข้ามาในกระเป๋า spot แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถนำไปซื้อขายได้นั่นเองนะครับ อ่า สมมุติผมจะซื้อ bnb นะครับ ผมก็ อ่า สมมติว่าผมจะเลือกที่ Market นะครับ ผมก็กด อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาร้อย อ่า นี่ก็เป็น สิบห้า ดอลนะครับ แล้วก็กดซื้อ เราก็ เราก็จะ เอ่อ ซื้อ bnb ด้วยเงินจำนวน ห้าร้อย บาทของเราตะกี้นี้นั่นเองครับผม แล้วเวลาขายเราก็กดขายตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดจิ้มไปเลย ส่วนวิธีการถอนก็ผมก็ อ่า ก็คือวิธีการขายที่ผมสอนไปตอนแรกนั่นเอง ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ พูดติดๆขัดๆยังไงก็ขออภัยด้วยครับผม ผมจะพยายามเรียบเรียงข้อมูล แล้วก็มาทยอยลงเพจให้เรื่อยๆ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชี trade Binance เนี่ย ก็สามารถเปิดได้นะครับ ตามลิงก์ บนคลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับผม